ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ เราวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จระเข้ไล่งับเนี่ยทั้งกระต่ายแล้วก็สัตว์น้ำนะคะ น้องๆ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า แต้ว crocodile พี่กระต่ายหนีแล้วพี่กระต่าย มา นี่พี่กระต่ายช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ย นี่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 เดี๋ยวชนเลย ชนมันเลยพี่กระต่ายจัดการพี่ crocodile เลยนู่น นี่โอ้โห พี่ crocodile กัดปูไปเรียบร้อยแล้วกำลังจะเอาไปเรียบร้อยแล้วพี่กระต่ายช่วยหน่อย พี่กระต่ายช่วยเราหน่อยนอนนี่น้องๆดูมันกัด ไปแล้ว โอ้โห เจ้าจระเข้ โหดจริงๆเลย เอาออกมาเอาออกมาพี่กระต่ายมาข้างหน้านี่เร็ว เอา นี่ปล่อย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 เพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา อ๋อ นี่ ปล่อยเพื่อนเรานะปล่อยเพื่อนเรานะน้องๆดูดิมันโคตรโหดเลยมันเจ้าจระเข้มันเนี่ยมัน คลานไปแล้วก็ทับทั้งปลาแล้วก็กุ้งด้วยข้างล่างน้องๆเห็นไหม โอเคค่ะน้องๆเดี๋ยวเราช่วยมันก่อนดึงออกมานี่เจ้าโหดร้ายจริงๆเลยโอเคค่ะน้องๆวันนี้เรา ลากันไปก่อนนะคะฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย